สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ เราก็จะมาทำการอัปเกรดตัวโปรแกรม Joomla นะคะ จากเวอร์ชัน สองจุดห้า นะคะ ให้เป็นเวอร์ชัน สามจุดเจ็ด นะคะ ก็ในการอัปเกรดครั้งนี้นะคะ เราจะใช้ตัว MDUpgrade ในการอัปเกรดนะคะ ก็ไปเริ่มกันเลยค่ะ ให้เรานะคะ เปิดตัวโปรแกรม Joomla ขึ้นมานะคะ อันนี้นะคะให้เปิดในส่วนของผู้ดูแลระบบนะคะ หรือว่าส่วนของ Administrator หรือหลังบ้านนั่นเอง ก็ เมื่อเราเปิดขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็ ตอนนี้เรายังไม่มีตัว Component ที่ชื่อ MDUpgrade นะคะ ก็ให้เราทำการติดตั้งเลยค่ะ ก็ไปที่ Extension แล้วก็ Extension Manager นะคะ แล้วก็ ติดตั้งตัว ติดเลือกไฟล์ตัว MDUpgrade เข้ามานะคะ แล้วก็ทำการติดตั้งค่ะ เมื่อเราเลือกไฟล์เรียบร้อยแล้วก็ Upload and Install ได้เลยค่ะ วิธีการติดตั้งก็เหมือนกับการติดตั้งของ extension ทั่วๆไปค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพวกเทมเพลตหรืออะไรภาษาก็ใช้วิธีนี้ติดตั้งเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็รอโปรแกรมมันทำการติดตั้งสักครู่หนึ่งนะคะอ่ะมาแล้ว มันก็จะมีข้อความแจ้งเตือนว่าเราทำการติดตั้ง Component นะคะ เรียบร้อยแล้วก็ เมื่อเราทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาดูที่ Component ค่ะ ก็มาคลิกที่ตัว MDUpgrade ตัวนี้นะคะ เพื่อที่จะทำการติดตั้งกัน เมื่อ คลิกที่ตัว MDUpgrade นะคะ ก็จะแสดงหน้าจอแบบนี้นะคะ อันนี้เขาก็จะบอกให้เรานะคะ ไปเซตที่ Option ก่อนนะคะ ก็ เข้ามาเลือกที่ Option นะคะ ตรงด้านข้างนี้ แล้วก็คลิก อ่ะ จากนั้นนะคะก็ให้เราเลือกค่ะ ว่าเราจะเซตค่าอะไรได้บ้าง ก็อันนี้ก็จะมีในเรื่องของอ่า prefix for new database ก็คือที่อยู่ของ database ใหม่ แล้วก็อันนี้เป็นที่อยู่ของ database เก่าอะไรประมาณนี้นะคะ ก็อันนี้ใหม่จะไม่ทำการตั้งค่าอะไรมันนะคะ ก็คือให้เราคลิกเข้ามาจากนั้นเดี๋ยวใหม่ขอ save and close ไปเลย เพราะว่าเราจะไม่ทำการตั้งค่าใดๆ แต่ว่าต้องบันทึกไว้ เดี๋ยวเราสักครู่หนึ่งนะคะ เมื่อเรา save and close เมื่อกี้เรียบร้อยนะคะ ก็จะขึ้นตัว เหมือนปุ่มใหญ่ๆ ปุ่มหนึ่งให้เรา start upgrade ก็คือ ถ้าเราคลิกนี้ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นการอัปเกรดจากเวอร์ชัน สองจุดห้า เป็น สามจุดเจ็ด นะคะ ก็มาเริ่มกันเลยค่ะ คลิกลงไปเลยค่ะ อันนี้เราก็รอตัวโปรแกรมนะคะ ตัว component MJUpgrade นะคะทำงานก็คืออัปเกรดจาก สองจุดห้า เป็น สามจุดเจ็ด นะคะ ก็รอสักครู่หนึ่งนะคะ อันนี้ก็น่าจะทำการอัปเกรดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อืม ไม่แน่ใจ อ่า คงอัปเกรดเสร็จแล้วนะคะ เพราะว่าตัวตรงนี้นะคะก็ขึ้นว่า Joomla สามจุดเจ็ด อัปเกรดนะคะ Finish แล้วก็ให้เราคลิกนะคะ ระหว่างเลือก site กับตัว Administrator นะคะ ก็อันนี้เดี๋ยวขอคลิกไปที่ Administrator นะคะ คือในส่วนของ Admin เหมือนกัน เมื่อเราคลิกมานะคะ ก็รอมันสักครู่หนึ่งนะคะ อ่ะก็อันนี้นะคะก็จะเป็นรูปแบบของตัวฟอร์มใหม่ของ Joomla สามจุดเจ็ด นะคะ ก็ซึ่งจะต่างกับตัว Joomla สาม เอ่อ สองจุดห้า นะคะ ซึ่งตอนเราติดตั้งมาเราเป็น Joomla สองจุดห้า นะคะ ตัวไฟล์ติดตั้งก็ยังเป็น Joomla สองจุดห้า อยู่ แต่ว่าเราอัปเกรดตัวโปรแกรมมันก็จะเป็น สามจุดเจ็ด นะคะ ก็ให้เราล็อกอินเข้าไปค่ะ ว่าดูว่ามีอะไรเปลี่ยนใหม่บ้าง โอ้โห น่าจะอ่าก็มาแล้วนะคะสำหรับ Joomla สามจุดเจ็ด นะคะ ก็จะขึ้นแจ้งตรงนี้ค่ะว่าเป็น Joomla สามจุดเจ็ด ซึ่งตัวด้านหลังบ้านหรือตัว Administrator นะคะ ก็จะต่างจากเดิมเลยนะคะ ที่เป็นเวอร์ชัน สองจุดห้า ค่ะ นี่อย่างตัว Extension Manage ที่เราเข้าไปติดตั้ง อันนี้ก็จะแยกเป็น Install Upgrade แล้วก็ตัว Manage นะคะ ซึ่งจะตัว Component ก็จะต่างจากเมื่อกี้ด้วย อย่างเมื่อกี้จะมีรูปด้วย อันนี้ก็จะมีแค่ชื่อ Component นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้การอัปเกรด Joomla สองจุดห้า นะคะ เป็นเวอร์ชั่น สามจุดเจ็ด นะคะ ก็ขาดตกบกพร่องอะไรก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ